ไม่ต้องหนีผมหรอกหน้า ผมไม่กัดคุณหรอก
เรื่องอะไรฉันต้องไปหนีคนอย่างคุณ
คุณจะให้อะไรผมเป็นของขวัญฮะ อืม ลูกเศรษฐีอย่างคุณ น่าจะให้ทองผมสักสิบบาท
อ่ะของขวัญจากฉันสำหรับคนเลวๆอย่างคุณ
<laughs> ขอบคุณมากครับ ผมจะเก็บไว้เป็นขวัญถุง <laughs> เอ่อภาชนะของคุณขอผมนะฮะ แม้เจ้าของก็จะไม่เต็มใจ
เอาของฉันคืนมานะ
อื ม อืม หอมจัง ผมจะเก็บไว้ใต้หมอน จูบก่อนนอนทุกคืน ตามว่าเป็นคุณ เอ่อ
ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ
ไม่
ปล่อยเดี๋ยวนี้จะบ้าแล้ว
ไอ้ยน มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมวะ เออ กูก็เห็นอย่างมึงเห็น
คนเลว เกลียดคุณ
ผม ผมรักคุณ
ใครเห็นออนบ้างอ่ะเห็นเดินไปห้องของขวัญ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการถ่ายทอดเสียงพอดแคสต์ของ Stephan Nai นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับทุกท่านในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็ นำหนังรักโรแมนติกในตำนานยุค เจ็ดสิบ มาให้ทุกๆท่านนะคะ ได้รับฟังกันสำหรับเมื่อสักครู่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะ จากหนังเรื่องพรุ่งนี้ฉันจะรักคุณในเวอร์ชั่นของ อาตุจตุพลภูอภิรมย์และ พี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์นะคะ วันนี้เราก็มารีวิวหนังไทยในตำนานยุค เจ็ดสิบ กันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในหนังช่วงยุค เจ็ดสิบ นะคะ ก็จะเป็นมักจะเป็นหนังแอคชั่นหรือหนังบู๊และหนังตลกซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าหนังรักโรแมนติกนี่นานๆทีก็จะมีดีๆ แล้วก็น่าชมนะคะโผล่เข้ามา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่อยู่ในใจใครหลายๆคนเช่นเดียวกันกับ Stephan Nai นะคะ ผู้ พากย์เสียงก็ ชอบหนังเรื่องนี้เหมือนกัน เป็น หนังที่ พี่เปิ้ลจารุณีเนี่ยได้เล่นประกบกับอาตุจตุพลนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่สองนะ เพราะว่าก็จะมีหนังเรื่องวัยสวิงนะ แล้วก็พรุ่งนี้ฉันจะรักคุณ แล้วก็ ปี สองพั ห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็เป็นเรื่องลูกสาวกำนันซึ่ง น่าเสียดายที่อาตุจตุพลก็ได้เสียชีวิตไปเสียก่อนนะก็เลยมีการเปลี่ยนตัวสำหรับ หนังเรื่องพรุ่งนี้ฉันจะรักคุณเนี่ย ได้เป็นการสร้างขึ้นมาจากบท ประพันธ์ของคุณสุวรรณีสุคนธาซึ่งเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเรานะคะ ก็เป็นนิยายรักโรแมนติกที่ได้รับความนิยมแล้วก็ได้ทำหนังขึ้นมาแล้วหนึ่งเวอร์ชั่นนะคะก็เป็นช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กำกับโดยคุณพันคำนะคะซึ่งมีดาราคู่ขวัญยอดฮิตตอนนั้นก็คือ อายอดชายเมฆสุวรรณนะแสดงเป็นนนท์พระเอกของเรื่องและ คุณอาภาวนาชนะจิตนะคะก็เป็นนิออนนะนางเอกของเรื่องนั่นเองทีนี้ในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะก็มีการรีเมคใหม่โดยผู้กำกับคนเดิมก็คือคุณพันคำนี่เองแต่ว่าเลือกให้พระเอกที่กำลังดังสุดขีดในช่วงปี เจ็ดสิบ ยุค เจ็ดสิบ อ่าในช่วงนั้นก็คืออตุจตุพลผัวพิรมผู้ซึ่งได้รับ บทบาทนะคะทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้นแล้วก็อีกหลากหลายนะคะเรื่องเลยที่โอ้โหเรียกว่าเป็นดารายอดนิยมเป็นซุปตาขึ้นมาในภายภายในเวลาอันรวดเร็ว ก็เป็นการประกบคู่ที่น่าดูชมนะคะในหนังเรื่องนี้นะเพราะว่าพี่เปิ้ลจารุณีนี่ก็ เรียกว่าไปเล่นหนังเรื่องไหนนี่เรียกคนดูได้มากมายมหาศาลแน่นอนนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนการประกบซุปตาฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะและก็ยังมีร่วมด้วยอาแอดสมบัติเมธานีค่ะและก็คุณอำภาภูษิตด้วยนะคะซึ่งในเรื่องราวเนี่ยก็เป็นรัก เรียกว่าสามเศร้าสี่เศร้าก็ได้นะระหว่างคุณนนท์นะคะพระเอกของเรื่องและนิออนนะคะซึ่งทั้งสองคนนี้ได้พบกันโดยบังเอิญในวันที่ นางเอกของเราเนี่ย จับพลัดจับผลูนะโดนแท็กซี่นะคะมอมยานะจะพาเข้าโรงแรมแล้วพระเอกของเราหรือคุณนนท์เนี่ยก็ได้ไปช่วยเอาไว้นะคะซึ่งในเวอร์ชั่นของ อาตุจตุพลที่เล่นเอาไว้เนี่ยนะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยเราอยากให้ไปหาดูซึ่งใน YouTube ก็มีนะมีคนใจดีนำมาให้อ่าให้เราได้ดูกันนะคะในเวอร์ชั่นนี้นะคะมีการแอบนะคะทำมุกตลกร้ายนะคะใส่เข้าไปในหนังด้วยถ้าหากว่าใครสังเกตนะลองดูก็คือว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยแท็กซี่ที่ขับพานางเอกเนี่ยเข้าไปพยายามจะมอมยา จะร่วงเกินทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยแท็กซี่ที่รับบทคนนั้นก็คือเสี่ยบูวิบุญนันท์นะแล้วก็พระเอกของเราคือคุณนนท์เนี่ยที่ตามไปช่วยนะคะตามไปช่วยนางเอกเอาไว้ คุณนนท์เนี่ยก็ รับบทโดยอาตุจตุพล ซึ่งใน หนังเรื่องทองพูนโคกโพเนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อาตุจตุพลรับบทแท็กซี่ค่ะ <laughs> แท็กซี่คนยากนะคะแต่ว่าเสี่ยบูวิบูลย์นั้นเนี่ยรับบทเจ้าของอู่แท็กซี่นะคะเจ้าของกิจการใหญ่โตนั่นแหละมันก็เป็นเหมือนกับเป็นมุกตลกร้ายนะคะที่ผู้กำกับใส่เอาไว้ในหนังถ้าหากว่าใครสังเกตนะคะก็จะเห็นเลยแหละว่าอ๋อเหมือนกับเป็นการแซวกันเล่นๆนะคะว่าก็คือสลับบทนะให้เสี่ยบูเนี่ยไปเป็นแท็กซี่แล้วก็ อาอาตุเนี่ยก็กลายมาเป็นคุณชายผู้ผู้ที่เป็น พระเอกนะเข้ามาช่วยนางเอกอะไรประมาณอย่างนี้นะ ซึ่งในเรื่องราวเนี่ยก็เป็นการเข้าใจผิดเพราะนางเอกเนี่ยไปเข้าใจผิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่พาตัวเองเข้าโรงแรมเพราะว่านางเอกสลบไปอะไรประมาณอย่างนี้หลายคนก็คงพอจะทราบเรื่องย่อแล้วแล้วทีนี้ก็มีการนะคะไปพัวพันจนถึงญาติของนางเอกที่บ้านก็คือคุณสุภักดิ์เนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวนะคะ ก็เกิดมาหลงรักคุณนนท์เขาอีกคนนึงนะแล้วก็โอ้มีความ วุ่นวายกันเกิดขึ้นมากมายเลย และคุณประนาถซึ่งเป็นพี่ชายของนิออนหรือนางเอกของเราเนี่ยก็รับบทโดยอาแอดสมบัติเมธานีนะคะก็ชอบคุณสุภักดิ์นะคะซึ่งเป็น ญาติญาติกับนางเอกนี่เองโอ้โหมันอีลุงตุงนางดีนะแต่มันเป็นหนังรักโรแมนติกไงคะซึ่งดูแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบว่า มีความสุขอะนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็เรียกว่าจบแบบ happy ending พอสมควรนะคะไม่ได้แบบดราม่าอะไรน้ำตาท่วมจอกัน ก็ถือว่าเอ่อ ทำให้เราหายคิดถึงเนาะ หนังไทยในสไตล์ของไทยๆจริงๆแต่ว่าคุณภาพของสีสันนะคะของของตัวหนังเนี่ยไม่ได้ สวยเท่าไหร่นักเนาะอาจจะด้วยตัว masterpiece ที่เป็น ตัวต้นฉบับจริงๆเนี่ยไม่ได้รับการรักษาไว้ก็เลยที่เอามีคนเอามาลงใน YouTube แล้วก็มีคนที่ ใจดีนำไปฉายในทางช่องเคเบิลอย่างเช่น Cool Channel ที่เขานำหนังไทยเก่าๆไปฉายเนี่ยนะคะ คุณภาพของของภาพเนี่ยถือว่ายังไม่โอเคนะถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆที่อาตุจตุพลเล่นไว้นะคะอย่างกัปตันเรือปูหรือว่าเมียหลวงหรือว่า อาริดังอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกว่า สามสี่ เรื่องที่กล่าวมาแล้วเนี่ยคุณภาพสีสันสวยมากๆสดใสมากนะแต่ว่าเรื่องนี้เราต้องทำใจนิดนึงว่าสีมันจะซีดๆนิดนึงนะคะแล้วก็ ใน ในการเล่าเรื่องนะคะในหนังในยุคนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ ดำเนินไปอย่าง ซื่อๆตรงไปตรงมาไม่ได้มีสลับซับซ้อนอะไรเท่าใดนักเหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังรักโรแมนติกนะอยากดูอะไรแบบผ่อนคลายสบายๆไม่คิดมากนะคะไม่คิดมากไม่ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะที่สนุกเหมือนกันนะคะสนุกสนานแล้วเราก็จะได้เห็นบทบาทของจตุพลภูอภิรมย์ในบทของ คุณชายนะคะหนุ่มสังคมรูปหล่อนะร่ำรวยผู้ร่ำรวยซึ่งเราสามารถที่จะดูเปรียบเทียบได้กับงานของอาตุในช่วงที่เล่นเป็นทองพูนโคกโพเนาะแล้วเราก็จะได้เห็นความสามารถของคนคนนี้เลยว่าเออช่างเป็นคนที่น่ามหัศจรรย์จริงๆเพราะว่าอาตุเนี่ยเป็นคนที่พอเล่นเป็นคนจนแกเขาดูเหมือนคนจนจริงๆนะทั้งทั้งทั้งที่เพื่อเสื้อผ้าหน้าผมหน้าตาอะไรก็ประมาณเดียวกันนี้แหละแต่พอจับมาแต่งเป็นคนรวยก็ก็ก็กลายเป็นคนรวยได้อย่างน่าแปลกประหลาดซึ่งคนลักษณะอย่างนี้นะสเตฟานได้มองว่ามีอีกคนหนึ่งในประเทศไทยเราก็คืออาเชษฐ์มิตรชัยบัญชานะคะสองท่านเนี้ยมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าจะแต่งเป็นคนรวยก็ดูเป็นคนรวยจริงๆนะไม่ขัดหูขัดตาแต่พอแต่งเป็นคนจนเออเขาก็ดูน่าสงสารแบบคนจนจริงๆนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว มีอยู่ไม่ ไม่ กี่คนที่จะทำแบบนี้ได้นะแล้วก็เรื่องพรุ่งนี้ฉันจะรักคุณเนี่ยจะทำให้คุณลืมภาพพจน์จตุพลภูอภิรมย์ในแบบของแท็กซี่คนยากไปเลยเพราะเขาเป็นหนุ่มสังคมไฮโซหรูหรานะคะแล้วก็ แหม หล่อซะด้วยนะเรื่องนี้นะคะตัดผมสั้นด้วยนะ ก็ถือว่านะคะแนะนำเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าน้องๆหนูๆที่เกิดไม่ทันนะคะลองมาศึกษางานครูนะลองดูนะหนังในยุคเจ็ดสิบก็เป็นหนังที่ เรียกว่าเป็นรากฐานนะของหนังไทยในยุค หลังๆนี่แหละนะคะก็อยากฝากเอาไว้นะคะใน YouTube ก็มีฉายนะหรืออ่าทางครู Channel เขาก็เอามาฉายเช่นเดียวกันนะสำหรับ เรื่องนี้ก็มีการทำมารีเมคใหม่อีกรอบหนึ่งโดย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะทางก็ รู้สึกว่า พระเอกนี่จะเป็นคุณวรุษวรธรรมนะคุณโอวรุษนะแล้วก็ นางเอกคือคุณกมลชนกปานใจนั่นเองแล้วก็มีการทำเป็นละครอีกหลายเวอร์ชั่นด้วยกันนะคะดังนั้นเนี่ย ก็คิดว่าในไม่นานนี้ก็น่าจะมีคนนำมารีเมคอีกนะ <laughs> เพราะว่ามันยังเป็นพล็อตเรื่องที่อยู่ในใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวสำหรับเวอร์ชั่นนี้นะคะก็กำกับโดยคุณพันคำนะคะโดยศรีบุญเรืองฟิล์มนะคะ ก็ประกอบไปด้วยคุณจตุพลพัวพิรมคุณจารุณีสุขสวัสดิ์อาสมบัติเมธานีคุณไก่อำภาภูษิตนะคะแล้วก็คุณยอดสร้อยโกมารชุนคุณรุ่งนภากลมกล่อมคุณสมจิตทรัพย์สำรวยคุณชูศรีมีสมมนและสามดาวตลกขั้นเทพนะคะคุณเทพโพงามคุณท้วมทรนงและเสียบุยบุญนันนั่นเองนะ คุณโสจีรัตน์บุญเรืองเป็นผู้เขียนบทค่ะคุณแสวงดิษยวัฒนะถ่ายภาพคุณชวินทร์ศรีบุญเรืองอำนวยการสร้างนะคะแล้วก็กำกับการแสดงโดยคุณพันคำนั่นเองเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราหยิบกันมาในรีวิวหนังไทยในตำนานยุคเจ็ดสิบวันนี้สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะอาหารดีหล่อเลี้ยงชีวิตภาพยนตร์ดีหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณแล้วมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Stephan Night ด้วยนะคะ